3พระบ้านพระเหมายอดนิยม
ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมาทุกคนนะครับก็คลิปนี้จะมารวมพระนะครับเป็น3พระบ้านพระเหมายอดนิยมนะครับเริ่มจากองค์แรกเลย นี่ หลวงปู่หมุนนะครับเลี่ยมกรอบสวยๆ นะครับก็ เล่นแค่ชอบเช่าแค่ที่คุณรู้นะครับ ก็ตาใครตาดีเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะครับเน้นเล่นแค่ชอบพอ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ หลวงปู่หมุนทิตสีโลอายุ106ปีวัดบ้านจานนะครับปี2543เหรียญที่สองนะครับอันนี้ เหรียญเต่า หลวงพ่อหลิวนะครับปลดหนี้วัดไร่แตงทอง นะครับก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้พอนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ นะ ที่3นะครับนี่ เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ ก็ใครที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็ใครสนใจเช่าพระองค์ไหนเนี่ยติดต่อทาง Facebook Fanpage พระบ้านพระเหมานะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่าง ต่อไปด้านหลังนะครับ นี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้นะครับ ก็3องค์นี้นะครับเป็นพระเรียกว่าเป็นพระบ้านพระเหมาที่ มีราคานะครับคือไม่ว่าจะเล่นประกันแท้หรือว่าจะเล่นแบบเป็นพระเหมาเนี่ยก็ถือว่ามีราคา นะครับแต่อยู่ที่ว่าถูกแพงก็อีกเรื่องนึงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็หากใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage พระบ้านพระเหมานะครับก็ช่วงนี้ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับ ก็มีอะไรก็ถ้าพอแบ่งได้เนี่ยผมก็ยินดีแบ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดพระเครื่องก็น่าจะยังไม่เปิดสำหรับหลายๆที่นะครับช่วงนี้ก็มีแต่สนามพระออนไลน์เนี่ยแหละนะครับที่เปิดอยู่ นั้นเนี่ยก็ใครมีทางไปต่อก็ ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยก็ยินดีแบ่งปันตลอดนะครับช่องทางติดต่อก็คือ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมา ลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับหรือ www.facebook.com แล้วก็ slash นะครับ homeamulet456 นะครับ homeamulet456 อันนี้ก็เป็นลิงก์ของทาง Facebook เรานะครับ ใครที่ดูอยู่เนี่ยก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปลงพระจากทางช่องเรานะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ